หนูอยากได้ iPhone และโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่มาหลายปีแล้วตั้งใจว่าจะจ่ายเต็มจำนวนค่ะ รบกวนขอคำแนะนำในการวางแผนการเงินด้วยค่ะเพราะกลัวจะเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยส่วนตัวเก็บเงินสำรองครบปีและแบ่งเงินไปลงทุนอยู่ทุกเดือนอยู่แล้วค่ะ จริงๆนะ ผมอ่านเรื่องราวตรงนี้แล้วผมอยากจะบอกอย่างนี้ฮะ ถ้าเป็นคนที่อยากจะได้ของสองอย่างนี้มานานแล้ว มาหลายปีแล้ว แล้วก็ยังรอมาได้ถึงตรงนี้ แล้วก็มีเงินเก็บเงินออมพร้อมที่จะซื้อมันด้วยราคาเต็ม ผมคิดว่าน้องเป็นคนที่มีวินัยทางการเงินดีเยี่ยมคนหนึ่งแล้วนะฮะ เท่านั้นไม่พอนะ ฮะ ยังมีเงินสำรองเก็บครบ1ปี แถมยังมีเงินไปแบ่งลงทุนทุกเดือนแม่เจ้า สมบูรณ์แบบ ดังนั้นเราอยากจะใช้อะไร ซึ่ง ผลลัพธ์ทางด้านการเงินอื่นๆเรามันดีอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นบางอย่างเราอาจจะใช้ฟุ่มเฟือยไปบ้างก็ไม่ได้เสียหาย ประเด็นเขาเรียกว่าถ้ารู้สึกว่าการซื้อ iPhone ซื้อโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่เป็นการฟุ่มเฟือย แต่ผมว่ามันไม่เกินตัว สำหรับเคสเนี่ย ผมคิดว่ามันไม่เกินตัวเราเราไหวเราเอาอยู่ เพราะฉะนั้นซื้อแล้วมีความสุข ก็ โอเค อาจจะบวกอีกประเด็นอีกสักนิดนึงเสริมกันไปก็ได้ครับ ประเด็นนั้นก็คือว่า มือถือปัจจุบันเราก็เป็นไงอาจจะรุ่นเก่าแล้วสภาพมันโทรมแล้วแล้วเราอยากจะได้เราเนาะเอามาใช้ประโยชน์ โน้ตบุ๊กเราใช้มันมาพอสมควรแล้วแล้วเราก็อยากได้มันเอามาใช้ประโยชน์ ถ้า กำลังซื้อได้ รู้ว่าจะเอามาใช้ประโยชน์อะไร มีความสุขที่ได้ซื้อได้ใช้ แล้วก็กันเงินในส่วนอื่นๆไว้อย่างดีเพียงพอแล้วอย่ากังวลเลยลูกเอ้ยนะฮะ <laughs> ไม่ต้องกังวลอะไร ใช้ เราทำมาหากินทำมาหาเงินมาก็เพื่อให้มีสำหรับใช้จ่าย ทั้งที่ในส่วนที่มีความจำเป็นแล้วก็เติมเต็มความสุขได้ สมบูรณ์แบบ จัดได้จัดนะฮะ <laughs>